สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมารีวิวที่ดิน โครงการที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ภายใต้ Concept Circle of Miracle ค่ะ วงกลมแห่งปาฏิหาริย์ค่ะ โมเดลการใช้ชีวิตให้เข้ากับระบบนิเวศที่มีอยู่นะคะ เพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัวแบบยั่งยืนและสุขภาพดีค่ะ โดดเด่นด้วยวงเวียนใหญ่นะคะ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และที่ดินแบ่งขายของเราบนเนื้อที่ 41 ไร่ 2 งาน 95 ตารางวา รอบๆวงเวียนใหญ่ค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะมีตำนานนะคะ เคยก่อเกิดโครงการแห่งความร่วมมือนะคะ เป็นโครงการเพื่อการต้อนรับงานชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่ 9 ปี 2521 ในประเทศไทยค่ะ เป็นการรวมกลุ่มผู้รักธรรมชาติ การเลี้ยงกล้วยไม้ ไม้ดอก การเกษตร ที่พักผ่อนและการท่องเที่ยวค่ะ สถานที่แห่งนี้มีมนต์เสน่ห์อย่างไรอยากให้ท่านได้มาสัมผัสที่นี่ค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ พร้อมสับไปด้วยคาเฟ่ โรงเรียน วิทยาลัย มหาวิทยาลัย โรงพยาบาลขนาดใหญ่ วัด ตลาด การคมนาคมที่สะดวกสบาย ห่างจากถนนรังสิตนครนายก กิโลเมตรที่ 35 เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น ที่นี่นะคะยังตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้ชีวิตของทุกคนในครอบครัวค่ะ ถือเป็นหนึ่งทำเลที่ดีที่น่าลงทุนอย่างยิ่งเลยค่ะ เป็นทำเลอนาคตนะคะ น่าซื้อเก็บไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลานค่ะ โดยเราจะเปิดขายจริงนะคะ ในวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ค่ะ เวลา 9 นาฬิกานะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบมากันแต่เช้าๆเลยนะคะ รีบมาลงทะเบียนนะคะ เราเปิดขายจริงเวลา 9 นาฬิกานะคะ โปรดติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ มีมนต์เสน่ห์นะคะ น่าจับจองเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาที่นี่นะคะ จะหลงรักวงกลมปาฏิหาริย์แห่งนี้เลยค่ะ ปัจจุบันค่ะ ความเจริญด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีมีบทบาทที่สำคัญในการดำเนินงาน ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม พร้อมทั้งเชื่อมโยงชีวิตและไลฟ์สไตล์ให้เป็นหนึ่งความสุขที่ยั่งยืนค่ะ ความสุขในการดีไซน์บ้านในฝันของคุณ ท่ามกลางธรรมชาติใกล้กรุงเทพนะคะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับครอบครัวได้ใช้ชีวิตร่วมกันค่ะ ครอบคลุมทุกช่วงวัย การใช้ชีวิตทั้งในวันนี้และในอนาคตต่อไปค่ะ รอบวงกลมแห่งนี้นะคะ วงกลมแห่งปาฏิหาริย์นี้ยังก่อเกิดกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพนะคะ สิ่งนี้คือรากฐานของความสุขในยุคนี้ค่ะ วงกลมแห่งนี้มีมนต์เสน่ห์อย่างไร อยากให้ท่านได้เดินเข้าไปในวงกลมแห่งนี้นะคะ ท่านจะสัมผัสถึงความร่มเย็น ร่มรื่น ความสุขสงบทางใจนะคะ รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจมากๆเลยค่ะ อยากให้มาสัมผัสกันสักครั้งนะคะ ที่ดินแบ่งขายบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกนะคะ แปลงที่เราจะเปิดขายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 485.2 ตารางวา ถึง 488 ตารางวาค่ะ ปกตินะคะ ราคาตารางวาละ 5,000 ถึง 8,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะวันงานวันที่ 29 และ 30 พฤษภาคมนี้นะคะ โซน A และโซน B นะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เราเปิดราคากันที่ตารางวาละ 4,700 บาท ถึงตารางวาละ 5,900 บาทค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีซื้อสดนะคะ รอโอนโฉนด 6-9 เดือนนะคะ วางดาว 30-50% นะคะ ถ้าท่านใดอยากซื้อเงินสดนะคะ แต่ถ้าท่าน ต้องการซื้อผ่อนนะคะ เงื่อนไขของเราง่ายๆ สบายๆค่ะ ดาวเพียง 50,000 บาทค่ะ คุณก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินที่นี่แล้วนะคะ แปลงละไร่เศษๆค่ะ สนใจนะคะ รีบติดต่อหาตุ๊กเลยนะคะ ดาวเพียง 50,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนกันยาวๆเลยค่ะ 3 ปี 5 ปีนะคะ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงนะคะ ไม่ต้องกู้แบงค์นะคะ ผ่อนกับเจ้าของโดยตรงค่ะ เพราะฉะนั้นรีบมาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินที่นี่ได้เลยค่ะ ที่ดินแบ่งขายโครงการบ้านสวนคลอง 14 ซอยหมู่บ้านสวนคลอง 14 ถนนรังสิตนครนายก กิโลเมตรที่ 35 ตำบลองครักษ์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกค่ะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ใกล้กับบิทเทอร์สวีทนครนายกนะคะ ใกล้วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซานะคะ ใกล้ตลาดต้นไม้ดอกไม้ประดับคลอง 15 ค่ะ ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ ใกล้อุทยานไม้ใหญ่นะคะ ใกล้คัสคาตากอล์ฟคลับนะคะ ใกล้กับมองเทอร์คาเฟ่แอนด์ฟาร์ม ใกล้ดูคลองคาเฟ่นะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์นครนายกนะคะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพค่ะ ใกล้ปั๊มเชล ปั๊มปตท.นะคะ ใกล้โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ค่ะ การเดินทางจากกรุงเทพนะคะ เมื่อลูกค้า เดินทางมาจนถึงปั๊มเชลนะคะ สังเกตด้านซ้ายมือของท่านนะคะ ก็จะพบกับ ตลาดต้นไม้ไก่คู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เบี่ยงซ้ายค่ะ จะพบกับอุทยานไม้ใหญ่นะคะ และซ้ายมือก็จะพบกับบิทเทอร์สวีทนครนายกค่ะ เข้าซอยข้างๆเลยนะคะ จากหน้าปากซอยถึงแปลงที่ดินนะคะ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ท่านก็จะพบกับแปลงโซน D โซน A โซน B และโซน D ค่ะ ที่ที่เราจะเปิดขายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ คือบริเวณนี้เลยค่ะ โซน A ค่ะ เห็นไหมคะ จุดที่รถกำลังจอดอยู่นี้นะคะ คือโซน A ค่ะ มีทั้งหมด 8 แปลงนะคะ เนื้อที่แต่ละแปลงนะคะ แปลงละ 488 ตารางวาค่ะ สดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขค่ะ ผ่อนกันสบายๆ 3 ปี 5 ปีได้เลยค่ะ วันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ พบกับทีมงานของเรานะคะ ทีมงาน 88 ค่ะ มาที่หน้างานนะคะ มาที่เต็นท์ตรงนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร 0992216289 นะคะ แจ้งติดต่อคุณตุ๊กนะคะ นี่ค่ะ ทีมงานของเรานะคะ รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่ที่โครงการบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ นี่คือภาพของสถานที่จริงนะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นสวยงามค่ะ โดดเด่นด้วยวงเวียนตรงนี้เลยค่ะ สวยงามจริงๆเลยค่ะ อยากให้ท่านได้มาสัมผัสจริงๆเลยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือภาพมุมกว้างๆนะคะ แต่ละแปลงนะคะ เรามีการปักธงไว้ให้ท่าน มีเนื้อที่ราคารหัสแต่ละแปลงไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถ้าท่านขับรถดูนะคะ ก็ง่ายค่ะ หรือจะเดินชมแต่ละแปลงก็ได้ค่ะ แปลงโซน A1 ถึง A4 หันหน้าทิศใต้นะคะ A5 A6 หันหน้าทิศเหนือค่ะ A7 A8 นะคะ หันหน้าทิศตะวันออกค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้ได้เลยค่ะ ตุ๊กจะรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่ตรงเต็นท์สีขาวที่ท่านเห็นนี้เลยค่ะ เราจะเปิดขายวันที่ 29 30 พฤษภาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยค่ะ มาวันแรกๆนะคะ ท่านก็ได้เลือกแปลงที่ท่านชื่นชอบนะคะ แปลง A1 A8 B1 B8 นะคะ เราขอสงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะ แปลง A2 A3 A4 นะคะ A5 A6 A7 นะคะ ผ่อนได้ค่ะ แปลง B2 B3 B4 B5 B6 B7 ผ่อนได้ค่ะ เพราะฉะนั้น รีบมาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินที่บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์นครนายกกันนะคะ และโซนนี้ค่ะ จุดที่รถจอดอยู่นี้นะคะ คือโซน B ค่ะ ที่เราจะเปิดขายวันที่ 29 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ อยากให้ท่านมาชมที่ดิน มาซื้อที่ดินในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ เรามีนัดกันเวลา 9 นาฬิกานะคะ ที่นี่เลยค่ะ และเสน่ห์ของที่นี่นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ วงเวียนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จุดที่ท่านกำลังเห็นรถวิ่งอยู่ข้างในวงเวียนนั้นนะคะ วงเวียนตรงนี้นะคะ เนื้อที่ 22 ไร่ 78 ตารางวาค่ะ จุดนี้นะคะ เป็นเหมือนไข่แดงของโครงการเลยนะคะ เป็นวงเวียนที่ใหญ่ที่สุดของโครงการตรงนี้นะคะ เนื้อที่มากกว่า 1,000 ไร่นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่รีบๆจับจองที่ดินโซนนี้นะคะ ถือว่าท่านอยู่ใกล้วงเวียนมากที่สุดเลยค่ะ วงเวียนตรงนี้เราไม่ได้ขายนะคะ อนาคตนะคะ ถ้าท่านจะเดินออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะคะ หรือในอนาคตอาจจะมีกิจกรรมดีๆนะคะ โปรดติดตามค่ะ แต่ถ้า อยากจะใช้ประโยชน์จากวงเวียนส่วนกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี้นะคะ รีบรีบเลยค่ะ รีบจับจองเป็นเจ้าของที่ดิน แปลงโซน A โซน B ในวันที่ 29 30 พฤษภาคมนี้เลยค่ะ อยู่ใกล้กับต้นไม้ที่ดูร่มรื่นให้ความรู้สึกร่มเย็น อย่างนี้นะคะ และเป็นธรรมชาติที่อยู่ใกล้กรุงมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เงื่อนไขของเราก็ง่ายๆนะคะ จับจองกันง่ายๆนะคะ ถ้าอยากมีเพื่อนบ้านที่ดีๆนะคะ ก็ชวนเพื่อนมาซื้อแปลงติดกันเลยค่ะ อยากให้ท่านได้มาสัมผัสนะคะ มาปลุกตำนาน สถานที่ที่เคยจัดงาน โครงการแห่งความร่วมมือเพื่อการต้อนรับงานชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่ 9 ปี 2521 นะคะ ในประเทศไทย การรวมกลุ่มกันของผู้รักธรรมชาติ การเลี้ยงกล้วยไม้ ไม้ดอก การเกษตรที่พักผ่อนและการท่องเที่ยว นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ณปัจจุบันณวันนี้นะคะ วันที่เราเปิดขายวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ ท่านจะเห็นเสน่ห์อีกด้านหนึ่งของวงเวียน 22 ไร่ 78 ตารางวานี้แน่นอนค่ะ จุดที่ท่านเห็นรถออกมานี้นะคะ คือจุดทางเข้าออกวงเวียนค่ะ ถ้าใครชื่นชอบที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของจับจองที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของมุมโลก อยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะคะ ถ้าอยากซื้อจริง จองออนไลน์กันได้นะคะ หรือใครสะดวกเดินทางมาที่หน้างานนะคะ ก็รีบเลยค่ะ เดินทางมาที่หน้างานได้เลยนะคะ วันที่ 29 พฤษภาคมนี้ เราเปิดขายแล้วนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ แต่ละโซนมีเพียงโซนละ 8 แปลงเท่านั้นนะคะ รีบๆเลยนะคะ พวกเรารอต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่ที่นี่ค่ะ มาถึงหน้างานแจ้งติดต่อคุณตุ๊กนะคะ ท่านเตรียมเงินดาวน์นะคะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านมาให้พร้อมค่ะ พร้อมทำสัญญาและก็ใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ ถ้าใครชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ ก็ซื้อต้นไม้จากตลาดต้นไม้คลอง 15 มาปลูกได้เลยค่ะ แต่ถ้าใคร ชื่นชอบบ้านแบบไหนนะคะ ก็ออกแบบบ้านในฝันของทุกๆท่านได้เลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกค่ะ เกิดขึ้นได้ที่นี่เลยค่ะ โครงการบ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ท่านสามารถมาเนรมิตฝันของท่านนะคะ จะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกแบบเมืองนอกนะคะ หรือ จะเป็นบ้านที่ท่านฝัน จะขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้ใช้ชีวิตชิลๆสบายๆหลังเกษียณนะคะ ที่นี่ก็เหมาะอย่างยิ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ พื้นที่บริเวณนี้คือพื้นที่สีเขียวนะคะไร้ซึ่งอุตสาหกรรมนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กันได้ยาวๆเลยค่ะ ชีวิตของท่านจะมีอายุที่ยืนยาวได้ที่นี่เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ 29 พฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ